เทคนิคการแต่งรูปแบบนี้นะคะ เราไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้โค้ชพีโอนี่จะมาสอนให้เพื่อนๆทำนะคะ เราก็จะไปนะคะที่ App Store ถ้าเกิดใครใช้ Android ก็ไปที่ Play Store นะคะ ไปกด Search นะคะ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Canva C A N V A พอเราโหลดได้แล้วนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วก็จะมีรูปแบบนี้นะคะวันนี้ ต่อมานะคะให้เราไปเลือก Instagram Post นะคะ เพราะมันเป็นไซส์ขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง ให้เราเลือกเทมเพลตที่เราชอบเลยนะคะ พอเราเลือกได้แล้ว เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพด้านในโดยการคลิก แล้วก็กดนะคะไปที่ Replace ก็ได้หรือกดบวกก็ได้ เราสามารถไปเลือกรูปได้นะคะ โดยการไปเสิร์ชในหลังบ้านของ Canva ในรูปนี้ครูพีจะพิมพ์คำว่า saving นะคะ เห็นไหมคะว่าเจอกระปุกหมูเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เจอคนรูปหรือว่าเจอรูปที่เกี่ยวกับการออมเงินนะคะ แล้วก็เอารูปมาวางได้เลยนะคะ วางในตำแหน่งที่เราคิดว่าเราพอใจนะคะ ก็ค่อยๆจัดรูปกันไปนะคะ ตัวอักษรต่างๆเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราสามารถขยับ position ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทยกันค่ะ แล้วก็พิมพ์หัวคอนเทนต์นะคะ อ่า แคปชั่นอะไรก็ตามนะคะ ที่เราจะพิมพ์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วครูพีจะมาขอเติมรูปหมูลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความน่ารักให้กับรูปนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้แล้ว แล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ หวังว่าจะถูกใจกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับตัวแทนประกันทุกท่านค่ะ